สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันนะคะกับช่อง AEY Auto Import หรือช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกกันนะคะว่าเปิดแล้วค่ะสำหรับร้านครัวคุณเอ๋นะคะ แล้วก็มีเมนูอะไรบ้างนะคะ วันนี้วันแรกนะเราเปิดวันแรกก็เวลานี้ลูกค้าก็ยังคึกคักกันอยู่เนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะลูกค้ามาอุดหนุนกันตั้งแต่เช้าเลย ทุกคนนี่เลยค่ะ เอ๋บอกก่อนนะว่า ร้านเราเนี่ย ใส่ใจนะของทุกอย่างที่เราเอามาเนี่ยนะคะ เป็นของดีทั้งหมดนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่เย็นตาโฟ ซึ่งเส้นบะหมี่เนี่ยนุ่มมากเป็นตัวนุ่มพิเศษนะคะ แล้วก็ของเรามีทั้งแก๊ปทั้งไลน์แมนนะคะ เมนูอาหารก็จะมีเป็นเย็นตาโฟมีอะไรคะตรงนั้น
ขาหมูค่ะ
ขาหมูนะคะ แล้วก็ไข่เจียวทรงเครื่อง แล้วก็ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราเราจะผัดกันอยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาทานกันแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็มีมาทานกันนะคะ ก็เยอะแล้วเนาะ <laughs> ซาไปตอนบ่ายโมงนะคะ ก็ใครจะมาทานกันเนาะตอนนี้นะคะ ก็บอกก่อนค่ะว่าเราเปิดแล้วนะคะ เปิดเฉพาะวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ แล้วก็ปิดวันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะเอ๊ะอันนี้เขาสั่งอะไรนะ ก็เอ้นี่ป่ะ
เย็นตาโฟค่ะ
เอ
ใช่ไหมเย็นตาโฟเส้นเล็ก
ต้มยำใช่ไหม เส้นบะหมี่นะคะ นี่เลยค่ะ วัสดุทุกอย่างนะคะ เราใช้ของดีทั้งหมดเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยอ่ะ นะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะคะ ทุกคนใครยังไม่ทานนะคะ แวะมาทานกันได้นะคะ นี่เลยค่ะ
สั่งข้าวขาหมูไปค่ะ
เอาอะไรคะ
เอาข้าวขาหมูเนื้อหนังค่ะ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ไข่เจียวนี่ตักเครื่องได้ ตักได้เลยค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
ขอเย็นตาโฟเพิ่มด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ขอไม่ได้นะคะ ต้องจ่ายตังค่ะ
ได้ค่ะซื้อพิเศษเลยค่ะ
เซลลูกค้าเซลลูกค้า
น่าทานมากเลยค่ะ
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเนาะ เอาละค่ะมาชมนี่ค่ะ น้ำซุปเห็นไหม คือก๋วยเตี๋ยวอะถ้าให้อร่อยอะน้ำซุปมันต้องอร่อย เคยกินไหมว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ปรุงเท่าไหร่มันก็ไม่อร่อย เหตุผลที่ปรุงไม่อร่อยก็คือตัวน้ำซุปนี่แหละค่ะนี่ อันนี้เป็นต้มยำเย็นตาโฟ
เราไปนั่งที่โต๊ะได้เลยได้ค่ะสั่งแล้วนะ
นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวใครยังไม่ทานนะสามารถสั่งทานได้จะมาทานที่ร้านก็ได้นะคะแล้วก็แก๊ปทุกอย่างมีหมดนะคะมีแก๊ปเราก็เปิดเนาะนี่ค่ะ อันนี้ทุกอย่างทำด้วยซอสคุณเอ๋นะไอ้บอกก่อนเนาะแล้วก็นี่ มีเกี๊ยว มีกุ้ง กุ้งกรอบ ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มากเอาละค่ะไปเสิร์ฟเลยค่ะโต๊ะไหนคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อย
เย็นตาโฟโต๊ะไหนครับ นะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะคะ บอกก่อนนะคะว่าเราเปิด 10 โมงนะคะถึง5 โมงเย็นแต่ถ้าหมดก่อนก็คือหมดนะคะแล้วก็เย็นตาโฟของโต๊ะไหนอะ ต้มยำนะคะหมดก่อนก็คือหมดแล้วก็ถ้ามาทานเนี่ยวันนี้ขายน้ำซอสไปเยอะมากนะคะลูกค้ามาทานกันแล้วก็บอกอร่อยแล้วก็ซื้อซอสกลับไปเนาะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะ อันนี้เพิ่งมาเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อมาเอาละค่ะทางนี้ละคะทางนี้หมดแล้วเหรอคะเนี่ย
เผ็ดมาก
เผ็ดนะคะอ๋อสั่งเผ็ดนี่
สั่งเผ็ดก็เผ็ดสะใจ
ใช่ไหมคะสั่งเผ็ดนะคะก็คืออันนี้ทานอะไรคะเนี่ยเอามีไม้ไหม
อร่อยมากครับ กะเพราเนื้อสับครับผม
กะเพราเนื้อสับเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
ก็แหมติ๊กไปว่าเผ็ดมากก็เลยเผ็ดสะใจเลยครับ
อ๋อ
แต่แห้งดีนะฮะแห้ง
แห้งใช่ไหมอร่อยไหมรสชาติ
กำลังดีเลยครับ
กำลังดีนะคะ
ใช้เนื้ออะไรฮะเนื้อดูหอมมากเลย
เนื้อสั่งแบบอย่างดีมาเป็นเนื้อสับอะค่ะอาฮะสั่งจากของลูกค้าเรามาคือของทุกอย่างเราสั่งอย่างดีมาหมดข้าวนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม ผมว่าต้องถามว่าซื้อที่ไหนอะแปลกดี
อร่อยใช่ไหม
<laughs> อร่อยครับ
ค่ะนะคะคือของทุกอย่างเนี่ยเอ๋บอกก่อนนะคะว่าเอ๋คัดสรรมาจริงๆตัวข้าวนี่เอ๋ซื้อมาจาก
เดี๋ยว
อุดรค่ะอุดรนะคะก็คือเอ๋เป็นคนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยแล้วก็ชอบไปสรรหาของกินแล้วตรงไหนที่มันอร่อยอ่ะเราก็จะขอเบอร์ไว้แล้วก็ให้ส่งทีนี้ข้าวตัวนี้เป็นแพงด้วยนะเป็นข้าวหอมมะลิใหม่แต่เราอ่ะอยากให้ลูกค้ากินแบบเหมือนที่เรากินอ่ะมันอร่อยนะอร่อยไหม
นั่น แล้ว มีจำหน่ายข้าวด้วยไหมครับ
อ๋ออย่างค่ะ <laughs> อันนี้ซื้อมาจากร้านค่ะ
ถ้าขายก็ซื้อนะฮะเนี่ย
อ๋อค่ะข้าวอร่อยจริงนะคะก็คือ ทุกอย่างวัสดุทุกอย่างทำมานี่คือของแบบเราเลือกมาของดีนะอันนั้นทานอะไรคะ
ข้าวขาหมูค่ะ
ข้าวขาหมูเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ อร่อยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือมันเหมือนแบบกำลังดีไข่ก็อร่อย
ค่ะ ไข่ก็อร่อยใช่ไหมคะค่ะนะคะข้าวขาหมูนี่เราต้มข้ามคืนเลย
ใช่
นะคะขาหมูเนี่ยต้มข้ามคืนเลยนะคะก็ เป็นการที่ทำตรงนี้ออกมาเนี่ยเอ๋บอกก่อนนะคะว่าเอ๋ทำออกมาเพื่อแบบว่า คือเศรษฐกิจไม่ดีหลายๆคนก็จะเลือกวิธี เลิกจ้างพนักงานนะคะแต่เอคิดว่าการเลิกจ้างพนักงานมันไม่ใช่สิ่งที่โอเคในเมื่อเรามีทรัพย์สินอยู่แล้วเรามีน้ำซอสเราอยู่แล้วนะคะลูกน้องเราก็กว่าแต่ละคนจะอยู่กับเรามาเนี่ยหลักเป็น10 ปีนะก็เลยคิดว่าในเมื่อลูกน้องก็มีนะคะน้ำซอสก็มีตรงนี้เฉพาะใช้แค่ส่วนนี้เป็นห้องรับสติกเกอร์แล้วตรงนี้นะคะก็เอาไว้โชว์รถเราก็เลยเอารถโชว์ไปไว้ฝั่งนู้นแล้วก็เอาตรงเนี้ยค่ะเอาทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยค่ะมาสร้างธุรกิจขึ้นมาเพราะว่าเอว่าสำหรับตัวเอเองเนี่ย
เจ้านายที่ยอดเยี่ยม
การลดเลิกจ้างพนักงานในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีมันเป็นการเอาตัวรอดเกินไป นะคะเป็นการเอาตัวรอดเกินไปแล้วก็ ในเมื่อมันไม่ดีก็หารายได้เพิ่มให้เขา
แล้วเดี๋ยวต่อยอดไปได้อีกเยอะเลยเนาะ
มันจะ ต่อยอดไปเยอะใช่แล้วอันนี้นะคะธุรกิจเนี่ยเอพูดเลยนะคะว่าเดี๋ยวเอจะต่อยอดให้ดูอีก ขออีกเดือนหนึ่งนะคะช่วงนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะคือวันนี้ดีนะแต่ว่าเราเพิ่งเปิดวันแรกไงก็เลยอาจจะช่วงเช้าก็ไอ้นั่นขาดไอ้นี่ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะตรงนี้เย็นตาโฟใช่ไหมคะ
ค่ะทานแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะเย็นตาโฟโอ้วันนี้เอาดอกไม้มาให้เอ๋ด้วย ขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะใครก็มาที่มาทานกันแล้วก็สั่งแก๊ปสั่งอะไรไปเยอะนะคะอันนี้เย็นตาโฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทานแล้วเป็นไงบ้างคะรสชาติไหนบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่ต้องปรุงค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะพี่เออร่อยมากค่ะ
ค่ะค่ะ
กลมกล่อมค่ะ
แล้วเส้นบะหมี่เป็นไง
นิ่มค่ะ
นิ่มนะ
แต่ลูกชิ้นอร่อยว่ะลูกชิ้นอร่อยมากๆเลยค่ะไม่คาวด้วยนะคะลูกชิ้นอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะก็บอกแล้วค่ะว่าเอ๋ทำทุกอย่างเนี่ยคือของดีหมดบะหมี่ก็เอานุ่มพิเศษมานะลูกชิ้นนี่ก็สั่งลูกชิ้นเยาวราชมาเลยแล้วข้อสำคัญคือน้ำซุปอร่อย
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะเพราะว่าเคยกินไหมเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวตามร้านไหนมาปรุงเท่าไหร่ก็ไม่อร่อยอะ
ใช่ใช่ใช่
พื้นฐานจากน้ำซุปถ้าน้ำซุปไม่อร่อยมันก็คือมันปรุงยังไงก็ไม่อร่อยนะคะอันนี้ก็คือแปลว่าเป็น
อันนี้ไม่ต้องปรุงนะคะ
ใช่
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
นะคะใครยังไม่มาทานมาทานกันนะคะน้ำซอสกับ ร้านครัวคุณเอ๋นะคะก็คือใช้ซอสของคุณเอ๋ทั้งหมดเลยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือเป็นของดีหมดเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวลองสัมภาษณ์ทางอื่นดูเนาะ พาไปชมกะเพราหน่อยดิคะอ้นพาไปชมผัดกะเพราหน่อยสิปะ นะ ใช่ไหม
พี่เอ๋ครับเห็นเมื่อกี้พี่เอ๋พูดถึงแอปเขียวเนาะนี่เดี๋ยวอ้นให้ดูมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับแอปเขียวนะชื่อว่าครัวคุณเอ๋ถนนรามอินทรานะครับในแอปเขียวเนี่ยมีให้เลือกหมดเลยนะพี่เอ๋
อือหือ
นี่ครบเลยทุกอย่าง
จ้ะ
นะครับ
TikTok เดี๋ยวจะโดนมา
ไม่โดนค่ะ
โอเค
เราพูดแอปเขียวได้ค่ะแอปเขียวแอปฟ้าแอปแดงนะ
นะคะสามารถสั่ง Grab สั่ง LINE MAN ได้
ได้ครับเนี่ยครับก็คือตามนี้เลยนะอ่ะคราวนี้
อ่าฮะ ใช่ อันนี้สั่งอะไรกันคะรอเป็นไงบ้างอันนี้อะไรคะ
เย็นตาโฟต้มยำ
ที่เมื่อกี้พี่ทำเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างรสชาติ
จังเลยค่ะ
ฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะเส้นนุ่มมากนะดูเส้นดิ
ค่ะเส้นดีค่ะ
แล้วลูกชิ้นเป็นไงครับลูก
เส้นนุ่มมาก
ลูกชิ้นอร่อยมากค่ะกรอบด้วย
ชิ้น กุ้ง ลองชิมกุ้งเลย
เอามาดูกุ้งกรอบค่ะ ดีค่ะเข้ากัน เข้ากัน ไปดูผัดกะเพรานะคะเราจะมีไข่ทรงเครื่องด้วยนะเนี่ยค่ะมาชมไข่ก่อน
มาลุยกัน ตรงนี้ทำยังไงไข่ทรงเครื่อง
คือไข่ทรงเครื่องเนี่ยเราก็จะมีเครื่องตามนี้นะคะ ว่าใครอยากได้อะไรนะเราก็จะมีถ้วยให้ นี่นะคะ
แล้วก็หยิบเครื่องแต่ละอย่างคือใส่
ใช่ใช่แล้วก็ไข่ก็เลือกได้เป็นเอาไข่ฟองนึงหรือไข่สองฟองนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเมนูไข่ทรงเครื่องเราไปดูข้างหน้าครัวนิดนึงนะเราจะมีผัดกะเพราด้วยอันนั้นอะไรคะ
ไปดูกัน อู้นี่ เพิ่งมาจากครัวเลยอันนี้เป็นไข่เจียวทรงเครื่องเนาะอันนี้ก็จะมีใส่ ผักใบชะอม
แล้วข้อสำคัญมีน้ำซุปร้อนๆด้วย
อันนี้ฟรี
น้ำซุปฟรีค่ะ
น้ำซุปฟรีนะ
นะขาหมูก็มีน้ำซุปฟรีกะเพราก็มีน้ำซุปฟรี
สุดยอด
อ้นพาไปชม
ไปดูหลังบ้านกันไปดูห้องครัวกัน นะฮะ อุ้ยมานี่สบายๆนะคือ นั่งห้องแอร์นะ อาหารตามสั่งราคาเริ่มต้น 59 บาท
ถ่ายรูปให้หน่อย
สุดยอดจริง นี่นะฮะเชฟเรานะ ครับ
ใส่ผัก
นี่
กล่อง
อันนี้จะเป็นครัว
เดียว
โซนนี้ทำอะไรบ้างครับ
ส่วนนี้เป็นโซนผัดครับผม
ผัดนะครับ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเมนูผัดเมนูทอดทอดไข่ทอดหมูกรอบอะไรพวกนี้คืออยู่ตรงนี้หมดเลย
ทอด ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็รับออเดอร์จากข้างบนมาแล้วก็มาลงตรงนี้มาดูใกล้ๆนี่อันนี้คืออะไรครับเชฟ
ใช่ อันนี้คือน้ำซอสของน้ำซอสคุณเอกครับผมเป็นน้ำซอสผัดกะเพราครับ
ก็คือตามที่เรา
ตามที่เราเคยไลฟ์สดแล้วก็ขาย
ไลฟ์สดทุกวัน
ใช่ครับ
1 ช้อนต่อเนื้อ
1 ขีดครับ
1 ขีดครับนะฮะ
หนึ่งหรือ100 กรัม
หรือ100 กรัมนะครับอันนี้คือกรณีเอาไปทำเองกินเองที่บ้าน
ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดอยากเพิ่มความเผ็ด
ก็ใส่พริกก็ได้
ก็แค่ใส่พริก เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยถูกไหม
พริกก็แล้วแต่ชอบครับพริกสดก็ได้พริกแห้งก็ดี
เพราะพริกแห้งมันก็จะออกอารมณ์คล้ายๆหม่าล่า
ใช่
มันก็จะแบบโอ้โหแบบ
เพิ่มความหอม
จะหอมแล้วก็แบบเผ็ดลึกหน่อยนะครับอันนี้ก็คือจะโซนผัดทั้งหมดนะครับแล้วก็ดูสะอาดนะครับเรียบร้อยนี่เรากางเต็นท์เป็นแบบโซนเฉพาะเลยนะครับนี่คือไข่ที่ทอดแล้วแดงๆนี่ไข่เป็ดไหม
ครับ ครับ ไข่ไข่ไก่ครับผมแต่ว่าเป็นไข่ที่
อันนี้คือไข่ไก่หมดเลย
ไข่ดาวไม่สุกแล้วก็ไข่ดาวสุก
ก็คือแล้วว่าแล้วแต่ลูกค้าชอบว่าดาวสุกหรือดาวไม่สุก
ครับ ใช่ครับ
นะโอ้หมูกรอบช่ำๆนี่หมูกรอบช่ำๆโอ้โห
สดๆใหม่ๆเลยครับ
แม่สุดยอดนะครับเอาละเดี๋ยวขอกลับไปตรงนู้นขอบคุณมากครับเชฟครับครับครับ
ครับ
แล้วก็เวลามาที่จอดรถไม่ต้องห่วงนะครับมอเตอร์ไซค์สามารถจอดได้ยาวตั้งแต่ตรงนี้ ถึงตรงนู้นเลยนะครับแล้วก็เดินขึ้นตรงนี้นะครับ ป้ายนะครับชัดเจนครัวคุณเอ๋นะครับ ก็จะมีเย็นตาโฟพะโล้ขาหมูผัดกะเพรานะครับ ส่วนรถยนต์ถ้าขับรถยนต์มาก็จอดตรงนู้นร่มๆนะครับเห็นไหมฮะตรงป้อมยามนะครับก็จะมีที่จอดนะครับ เชิญครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปด้านในกัน นี่เข้ามาปึ๊บ อากาศเย็นๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็มีเครื่องดื่มให้เลือกนะครับจะน้ำเปล่าเย็นๆหรือจะ เครื่องดื่มที่เป็นซ่าๆหน่อยนะครับเผ็ดร้อนนะครับกินคู่กับของเผ็ดร้อนทางนี้ทานนี่ทางนี้คือทานแห้ง นะครับอันนี้เมนูอะไรครับผม
เย็นตาโฟแห้งค่ะ
แห้งนะครับ
ใช่
อันนี้มีปรุงเพิ่มไหมครับ
ไม่ปรุงเลยค่ะ
แล้วคือโอเคเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะรสชาติโอเคมาก
นี่คือ ฟังจากปากคนทานเลยนะฮะนี่คือแบบกินแบบ
ใช่ กลมกล่อมเลยค่ะ
กลมกล่อมเลย
ใช่
รู้สึกว่าพอเป็นแห้งเนี่ยตัวกุ้งกรอบเนี่ยน่าจะเจ้มจนนะ
ใช่ค่ะมันเหมือนเข้ากันเลยอะค่ะพอเรากินปุ๊บกินกุ้งกรอบนิดนึงแล้วก็กินนี่อร่อย
อร่อยเลย
ใช่
ให้กี่นิ้วดีฮะ
โอ้
10 นิ้วเลย
ถ้า10 นิ้วให้100
เอ้ย10 นิ้วให้100 นิ้วเลยนะน่ารักจริงๆ
และนี่นะคะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะมาทานอาหารหลักสิบนะคะกับวิวรถนำเข้าหลากหลายร้านนะคะก็ต้องพูดก่อนนะว่าเราจะสลับรถเข้ามาในห้องกระจกเนี่ย ประมาณอาทิตย์ละครั้งเนาะแต่ละรุ่นนะคะแต่ว่าต้องขออนุญาตว่า
ได้ครับ
<laughs> คือเราล็อกประตูไว้
ใช่ใช่ใช่
นะคะล็อกแต่ว่าคือชมจากข้างนอกได้เนาะเป็นไงคะอาหารหลักสิบกับบรรยากาศหลากหลายร้าน
อิ่มจอย
อิ่มอกอิ่มใจ
มีฉากหลังที่ถ่ายรูปสวย
ใช่เอาไว้ให้เช็คอินด้วยเดี๋ยวลืมถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงให้ด้วยนะคะค่ะค่ะ
นี่ออกแนวคาเฟ่เลยนะเนี่ยกาลาดคาเฟ่เลยนะเนี่ย
เล็กๆเล็กๆนะคะค่ะใครมาทานกันแล้วนะคะวันนี้นะคะก็รีวิวกันด้วยนะคะสามารถสั่งผ่านแกร็บสั่งได้นะแล้วก็
นะครับ
วันนี้ต้องขออภัยเนาะช่วงแรกช่วงเช้าๆนี้เราแบบคือมือใหม่อ่ะนะก็
ใช่วันแรก
รู้สึกเรียบร้อยตอน 11 โมง
ใช่ครับ
นะแล้วลูกค้าก็กู่เข้ามาช่วงนั้นเยอะนะคะ
ใช่ เป็นช่วงเขากำลังจะกินข้าวกลางวันกันพอดีนะครับ
นะคะก็ท่านใดยังไม่ทานต้องลองชิมนะคะหรือถ้าอยู่ไกลนะก็สามารถที่จะซื้อซอสเอาไปทำได้นะคะ
นู่นเลยครับ
อร่อยเหมือนเอ๋ไปทำให้เลยนะคะทำง่ายๆเลยค่ะซอส
เชิญตามมาเลยครับ นี่เลยมีทุกแบบทุกสไตล์เริ่มต้นตั้งแต่ขวดเล็กก่อน ขวดเล็กเป็นซอสกะเพรานะครับตรงนี้นะฮะก็คือเหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโด แบบ ใช้เวลาแบบรวดเร็วในการทำอาหารนะครับ
ใช่ง่ายๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็ พ่อค้าแม่ค้าซื้อไปกำไรแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วก็ติดตามกันเอาไว้นะคะทุกคนนะคะก็คือตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีบางคนโดนเลิกจ้างด้วยอะไรด้วยเนาะ
หลายหลายอย่างเลย
คาดว่าประมาณสักเดือนหนึ่งนะเดี๋ยวเอ๋จะพาทุกคนสร้างรายได้ไปด้วยกันนะก็คาดว่าเดี๋ยวเราจะเปิดแฟรนไชส์วันนี้ทำให้ดูก่อนนะทำแฟรนไชส์เสร็จแล้วก็คุณสามารถใช้น้ำซอสคุณเอ๋เนี่ยไปเปิดร้านได้เลยนะคะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเอ๋ทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกนะ
เอาง่ายๆคือ ที่เราทำครัวคุณเอ๋เนี่ยขึ้นมาคือเป็นโมเดลในการสตาร์ทอัพให้กับทุกคนในการที่ไปสานต่อธุรกิจเพิ่มเติม
และอร่อยด้วยนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าอร่อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาอันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านเหรอ
นะครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
อ๋อ
นี่
ทานเสร็จแล้วสั่งกลับบ้าน
ดูหลังบ้านกันหน่อย
นะคะก็ใครยังไม่ได้ทานก็มา สามารถมาทานกันที่นี่ได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวขอโทษนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นแฟรนไชส์นะคะด้วยซอสครัวคุณเอ๋นี่แหละค่ะนะคะง่ายๆทำง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะทุกคนนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยไปพร้อมๆกันสต็อกเราเยอะมากข้างบน
ครับผม ด้านบนคือสต็อกซอสของเราทั้งหมดนะครับ
แล้วก็มีที่อู่สีด้วยนะ
อ่าครับผม
นะคะค่ะก็มาอุดหนุนกันค่ะนะคะของดีและอร่อยแล้วเราใช้ของดีจริงๆนะข้าวก็ของดีคือทุกอย่างของดีหมดของดีไหมคะคุณกิฟต์ อันนี้ของดีไหมคนนี้อันนี้ลูกค้าสั่งอะไรคะ
เออหนังล้วนค่ะ
คากิ โอ้หนังล้วน
ทานอร่อย
มันจุยซี่มากเลยนะ
โต๊ะไหนอะโต๊ะไหนสั่งกับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เนี่ย
โต๊ะ นู่นค่ะเสื้อเขียว
โต๊ะเสื้อเขียว โอเคไปสัมภาษณ์นิดนึง อันนี้อะไรอะคะ
กะเพราค่ะ
อ๋อกะเพรา6 กล่องขาหมู6 กล่องนะคะค่ะ
อ้นว่าไลฟ์มาตอนนี้หลายท่านหิว
สั่งกับ ดู อ๋อร้านปิด5 โมงแต่ว่าช่วง 2-3 วันแรกช่วงเอกคิดว่าเดี๋ยวพอเปิดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งไปแล้วเนี่ยคือลูกค้าทานแล้วก็บอกต่อเราก็บอกต่อกันอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ถ้า 2-3 โมงหมดก็คือหมดนะเราไม่ขายต่อแล้วตั้งใจขายวันละ600 กล่องนะคะตั้งใจขายวันละ600
ครับผม
กล่องก็คือคุณคิดเอาง่ายๆนะว่า600 กล่องเนี่ยเอาตีไป60 บาทนะ600 กล่องนะคะคูณ30 วันเป็นเงินเท่าไหร่แล้วร้านอาหารกำไรมันเกินครึ่งนะคะค่ะก็ต้องพูดเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเอ๋มองตรงนี้นะคะว่าอย่างน้อยเอ๋ก็จ้างพนักงานตีไปพนักงานเงินเดือน 20,000 ได้ประมาณสัก25 คนละ
อ่ะตอนนี้ช่วยเรา
นะ เอากำไรก็คือมาเหมือนมาช่วยลูกน้อง
มาช่วย ใช่ครับ
ฮะช่วยกันให้ทุกคนอยู่ได้พยุงไปเดี๋ยวเศรษฐกิจมันดีกลับมาแล้วก็
ให้ทุกคนอยู่ได้
ก็จะได้อยู่ด้วยกันครบๆนะ
ใช่ครับ
พนักงานแต่ละคนนะคะก็ต้องพูดเลยค่ะว่า แต่ละคนเนี่ยเขาอยู่กับเรามายาวนานเขาช่วยเราทำมาหากินในยามที่เศรษฐกิจดีวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะเอ๋ไม่คิดแบบง่ายๆอ่ะที่คนอื่นคิดลดลูกน้องลดเงินเดือนไม่ทำหาอย่างอื่นทำเดียบนพื้นฐานที่เรามีนะคะค่ะ
ถูกต้อง นี่ครับบรรยากาศ
นี่ค่ะยังชมวิวหลักอะไรคะเนี่ย ถ่ายรูปเช็คอินยังคะ
แล้วเป็น10 ล้านใช่ไหมฮะ
อันนี้ถ้าห้องนี้วันนี้14 ล้านค่ะ ถ้าห้องนี้นะคะสำหรับวันนี้เมื่อครู่นี้สั่งกลับบ้านเหรอคะ
กลับบ้านค่ะฝากเพื่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะเอาละค่ะพอบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะแนะนำว่ามาทานที่นี่เป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะต้องมาต้องลองนะคะต้องลองที่นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศดีด้วยใช่ไหม
ดีค่ะนี่ค่ะวิวหลักล้านค่ะ
ค่ะ <laughs> ห้องแอร์ด้วยนะคะแล้วก็อาหารอร่อยจริงนะเพราะว่าเอ๋บอกเลยว่าเอ๋เลือกของดีมาทำจริงๆนะคะทุกคนเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา สัมภาษณ์กันโต๊ะทุกโต๊ะแล้วอย่าเลยบางโต๊ะเขาทานกันอยู่เนาะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะเย็นตาโฟซอสเข้มข้นมากเลย
แล้วนี่ทานอะไรคะเนี่ย
พะโล้ค่ะ อร่อยมาก
<laughs> โอเคเพื่อนๆใครมาทักทายนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะมาทานกันนะคะร้านเราอยู่ที่ AEY Auto สาขาอาคารที่3นะคะอยู่ตรงแยกมินบุรีนะคะรามอินทรากม14นะคะสนใจทักกันเข้ามา
ง่ายๆตรงข้ามกับโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
เยื้อง
ใครเป็นชาวมีนบุรีเนาะอยากจะมากิน มาชิมนะครับตรงข้ามกันเลยนะฮะกับโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
ใช่ และเดี๋ยวรถไฟฟ้าเนี่ยเห็นว่าเขาจะเปิดทดลองให้นั่งกันนะคะ วันรถไฟฟ้าจะเปิดทดลองให้นั่งกันเดือนหน้านะคะก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาทานได้เลยเพราะเป็นสถานีรถไฟฟ้าเลย
สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเลยครับนะ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจบกันตรงอาหารเนาะชอบอันนี้เนี่ย มาชมเลย ทำทันไหมเดี๋ยวต้องมีน้ำซุปให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่กุ้งกรอบตัวเบลอตัวเบลอเลยขอกุ้งตัวหนึ่ง กุ้งกรอบกรอบ กะเพราก็มี ทั้งขาหมูเอ้ยไม่ใช่กะเพราหมูกรอบกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่นะคะทุกคนเอาละค่ะสั่งได้เลยอร่อยนะคะถ้าวันนี้คุณยังไม่ทานคุณจะพลาดกับของอร่อย สั่งมาได้เลยค่ะดูน้ำซุปสิ น่าทานไหม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ